สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Police Sentri นั่นเองนะครับหรือว่าเกมมือถือตำรวจจับโจรนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโจรนะครับอย่างที่ผมเล่นอยู่นี่เนาะเป็นหัวขโมยอะไรพวกนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตำรวจนะครับคอยจับผู้ร้ายพวกนี้เข้ามาในคุกนะครับเนี่ยก็จะมีค่าหัวอยู่อะไรทำนองนี้นะครับเกมนี้เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องรอผู้เล่นอีก สองคนนะครับที่เป็นตำรวจเนาะฝั่งโจรเต็มแล้วนะครับส่วนใหญ่คนจะเข้ามาเล่นโจรกันนะครับแล้วก็ฝั่งตำรวจนี่แบบมีคนเล่นค่อนข้างน้อย เอาง่ายๆคือเราต้องหนีในส่วนของตำรวจให้ได้ท่านผู้ชมครับนี่หนีคือเราต้องหนีให้ได้เนาะ พยายามหนีให้ได้นะครับ มีของมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเราสามารถแปลงร่างเป็นตำรวจได้เห็นไหม <laughs> อันนี้คือกรงขังตำรวจนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องหาพวกของต่างๆไอเทมต่างๆที่อยู่ภายในแมปนะครับเนี่ยมีสโลมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ของอะไรนะครับเช่นอ้าวกลายเป็นโจรแล้วเรียบร้อย <laughs> นี่ มีของเยอะนะมีไอเทมมากมายท่านผู้ชมครับสำหรับไอเทมภายในเกมเนาะ เนี่ยแล้วเราก็เวลาที่เพื่อนติดในคุกอะไรแบบนี้เราสามารถเข้ามาช่วยเพื่อนได้นะครับเนาะเนี่ยครับเขามาช่วยกันอยู่เนี่ยตำรวจมา แล้วก็โดนจับหนีไม่ทันนะท่านผู้ชมสไลด์หนีไม่ทันเนาะ กำลังจะสไลด์หนีเลยแล้วตำรวจก็มาจับพอดีนะครับเดี๋ยวก็รอเพื่อนมาช่วยเนี่ยช่วยแบบนี้นะครับแล้วก็รอดไปแล้วก็ไปเลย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 หวังว่าจะไม่โดนจับอีก <laughs> นี่เราก็ต้องขโมยเงินหาของอะไรแบบนี้นะฝั่งโจรนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ ยังไม่ค่อยได้ขโมยอะไร
Penyamun,
นะครับ
penyamun, penyamun ada.
มันสามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะแต่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าพูดคุยเป็นภาษาอะไรโอ้เนี่ยเห็นปะ พูดคุยเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตำรวจตำรวจโอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ หนีกันหนีกัน หนีกันหนีกัน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเงินตรงเนี้ยเราเอาไปไว้ตรงไหนนะพอดีเข้ามาเล่นแล้วโดนจับบ่อยเกินยังไม่ค่อย เก็ตเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวต้องไปหาจุดดูนะอาจจะมีจุดที่เราเอาไว้ drop เงินก็ได้นะผู้ชม บูท นี่ เพื่อนเราจะเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วใช่ไหมนี่ครับโจรชนะนะ นี่ อันนี้เราขโมยเงินสำเร็จนะครับนี่ ก็จะมีจำนวนคอยอยู่ที่ตัวนะครับ อะไรแบบนี้นะครับคือมันจะเล่นแบบนี้แล้วมันก็จะจบไปเลยนะสำหรับไอตัวเกมPolice ทีนี้นะครับผมได้เป็นตำรวจแล้วนะผู้ชมครับในคลิปนี้อาจจะมีเสียงก่อสร้างนิดนึงนะครับเสียงเจาะอะไรแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขนาดใช้ไมค์ตัดเสียงแล้วนะ เนี่ยครับเราก็ต้องจับนะครับในส่วนของโจรแบบนี้นะมันเล่นง่ายกว่ามั้งผมว่ามันเล่นง่ายกว่าตำรวจไอ้โจรเยอะเลยนะสำหรับตำรวจนะเราแค่ กดจับให้ทันนะมีการล้อเลียนด้วย นี่เราต้องวิ่งตามเขาให้ทันนะครับเขาก็จะมีคำสั่งในการวิ่งหนี นี่เตะไม่โดนนะครับผม มันไม่ได้แบบจะจับง่ายๆเนาะมันมีคำสั่งในการแดดหนีอยู่ท่านผู้ชมนี่ผิดไปนิดนึงนะมันอยู่ขึ้นกับอยู่กับมุมที่เราจะสามารถจับได้นะแบบนี้เราก็จับไม่ได้ทีไม่ก็หนีไปมันสามารถใช้ ท่าเยาะเย้ยเราได้นะท่านผู้ชมครับมันมีเวลาอยู่นะเกมนึงใช้เวลาในการเล่นไม่นานด้วยนะครับ นี่มีโจรหนีออกมาเราต้องจับไปตัวนี้ให้ได้นะครับผมว่าจับไปตัวนี้ให้ได้ เนี่ยมันเด็ดหนีไปอีกละ เราดูนะครับว่ามันจะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู เราจับมันไม่ได้สักทีวะ <laughs> จับแค่มันเนี่ยแหละไม่ได้นะครับ นี่เกือบ ไอ้โดนหรือเปล่า เนี่ยบางทีถ้าโจรหนีเก่งๆนะครับใครที่เล่นชำนาญนะไม่จับโคตรยากเลยนะเนี่ยเราจะแพ้แล้วนะท่านผู้ชมเราจับเขาไม่ได้สักทีนะเขาถือจำนวนเงินอยู่ โอ้ my god โอ้ my god เนี่ยมันมาช่วยแล้วมันจะมาช่วยกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราหากัน เนี่ยเราน่าจะแพ้แล้วนะท่านผู้ชมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการสมัคร ID หรือวิธีการล็อกอินแล้วกันนะครับบอกเผื่อไว้สำหรับใครที่ทำไม่เป็นเนาะอันนี้จะเข้าระบบแบบไม่ได้แบบสมัครบัญชีนะครับก็คือผู้ใช้ทั่วไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะออกมาสมัครบัญชีนะครับตอนแรกมันจะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับให้เราแบบกดด้านขวาล่างนะครับถ้าจะสมัครเนาะเนี่ยครับแตะตรงอีเมลเนาะแล้วก็กดสมัครนะครับเขาจะให้เราใส่ในส่วนของตัว username นะครับเช่นผมสมัครไปเนาะอันนี้สมัครเฉยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสเนาะอีเมลก็ มั่วนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะนี่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้สมัครให้ดูเฉยๆนะเนี่ยกด register นะครับ นี่แต่จริงๆระบบมันจะส่ง เขาเรียกอะไรอีเมลยืนยันไปนะครับที่อีเมลเราให้เรากดยืนยันเนาะแล้วเราก็เอาอีเมลกับ password มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือใครอยากจะลองก่อนนะครับก็เข้าระบบแบบไม่สมัครบัญชีแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องสมัครใดๆทั้งสิ้นเนาะเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะผู้ชมครับวิธีการนะครับให้เรามาด้านซ้ายมือตรงนี้ตรงออนไลน์เลยนะครับแล้วก็มาเลือกนะตรงนี้นะครับ create game นะครับ แล้วก็เลือกชื่อห้องนะครับเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้เช่น JJ KK YY อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จำนวน player นะครับเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ10 คนนี้จะเป็น limit สูงสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ private ตรงนี้เนาะเพื่อที่ห้องเราจะได้เป็นห้องลับจริงๆเนาะแล้วก็จะมี map ด้านล่างนะครับมี map อะไรบ้างอย่างเช่น playground warehouse garden อะไรแบบนี้นะมี map ให้เราเลือกเยอะเนาะอย่างเช่น mansion ตัวนี้นะครับเรากดสร้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมทีนี้จะมีให้เราเลือกเนาะว่าจะเป็นโจรหรือว่าเป็นตำรวจนะครับเช่นผมเป็นโจรเนาะ แล้วก็โจรตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีตัวละครให้เราเลือกด้วยนะครับ character กลางจอตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นโจรแบบเริ่มต้นนะครับแบบตอกต่อยนะอันนี้จะเป็นโจรแบบมีตังค์ขึ้นมาหน่อยก็จะมีตัวละครมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเดโคล่ามที่เป็นสัตว์หรืออะไรแบบนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับอันนี้ไก่เอาไว้ทำอะไรวะ <laughs> สัตว์คู่ใจเหรอ หรือตอนแปลงร่างคือเกมนี้เวลาที่เราเข้าไปเล่นนะครับมันจะสามารถเปิดไมค์ ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เปิดหูฟังฟังเสียงเพื่อนอะไรแบบนี้ในเกมได้นะเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะค่อนข้างแบบสนุกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องรอเนาะ เพื่อนเราเข้ามานะครับเพื่อนเราจะเข้ามาได้ยังไงนะครับให้ดูตรงนี้นะครับมันจะมีโค้ดอยู่เห็นไหมครับเนี่ยโค้ดตรงนี้เอาไปให้เพื่อนใส่นะครับแล้วเพื่อนจะใส่ยังไงนะเดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อนต่อมานะครับให้คนที่สร้างห้องเสร็จเรียบร้อยส่งรหัสให้เพื่อนนะครับให้เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้เนาะอย่างเช่นโค้ดที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับ อ่ะวางบ่ได้อีกใช่ไหมเนี่ย อ่ะสมมุติว่าเป็นโค้ดแบบนี้นะ แล้วก็กด go นะครับ ถ้ามันเป็นโค้ดที่ match กับที่สร้างครับ มันจะส่งเราเข้าไปในห้องเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นกับผู้เล่นอื่นออนไลน์นะครับ นี่เรามาตรงนี้นะครับ ด้านขวาบนเนาะ ก็จะมีห้องนะครับ บอกอยู่ว่าตอนนี้มี player กี่คนนะครับ มีตัว map อะไรบ้างที่เขาแบบสร้างอยู่ท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบ สนใจอะไรใน map พวกนี้เห็นปะมันมีโหมดค่อนข้างเยอะ อันนี้เล่นแบบ 2v2 เลยวะ <laughs> เออมันสร้าง 2v2 ได้ใช่ไหมเนี่ย คือจะเล่นกัน 2 คนอะไรแบบนี้นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ นี่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ เออส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว store นะครับ ก็จะเป็นขายพวกตัวละครต่างๆนะครับ มันจะมีตัวละครต่างๆเนาะ อันนี้ต้อง link account ก่อนนะครับ เนี่ย มีเยอะนะตำรวจนะครับ เนี่ย เห็นปะเออเป็นเกมน่ารักน่ารักเล่นง่ายๆดีนะครับ เกมยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ ที่สำคัญคือมันน่าเล่นตรงที่มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นี่แหละนะครับไอเกมที่มัน co-op กับเพื่อนได้มันมีค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนอกจากนี้มีอะไรอีกนะครับ มีการขายของนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ขายของสิ มันให้ link account ก่อนนะครับ เออ มีสกุลเงินมีทองมีอะไรพวกนี้นะครับนะ ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะ จริงๆอ่ะใครที่แบบเล่นไม่เป็นนะครับ จริงๆมี how to play ตรงนี้ด้วยนะครับนะ ก็จะมีบท สอนนะครับว่าเป็นตำรวจต้องทำยังไง เป็นโจรต้องทำยังไงนะครับเนี่ย เห็นปะคือกราฟิกก็ค่อนข้างดูดีนะครับนี่ อันนี้คือเหรียญคือเงินต่างๆนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราเข้ามาเล่นนะครับ ให้เราดูเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ด้านขวาล่างเลยนะ เออเซิร์ฟเวอร์สามารถเปลี่ยนได้ที่ด้านขวาล่างนะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่ดูได้ด้านขวาบนนะครับ กับด้านขวาล่างนะครับ เราอยู่เอเชียนะครับ เราต้องเลือกเอเชียเนาะ เลือก Japan นะครับ หรืออะไรแบบนี้ ping มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมญี่ปุ่นก็ยังพอเล่นได้นะครับ KR น่าจะเป็น Korea นะครับ น่าจะเป็นเกาหลี เนาะ แต่แนะนำเอเชียดีกว่านะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์เราจะได้ไม่ค่อย ping เท่าไหร่นะครับ ภาษาตอนนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ ส่วน setting นะครับ ไม่มีการปรับในส่วนของตัว Graphic Quality แต่อย่างใดนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม